สวัสดีครับ พบกับ P9 Game นะครับ กับเทศกาล วันเก็บเกี่ยวนะครับโอ้ได้เก็บเกี่ยวจริงๆครับ ดูสิครับผมได้มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลา ทั้งหมด 4 วันนะครับ กับ 4 ตัวละครนะครับ ในการสุ่ม ต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้ไหม แต่ส่วนอันเนี้ยข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดปิ้งเนี่ย จะทำได้ก่อนเขาครับ เพราะว่ารับประกัน ทาง ค่ายเกมเขารับประกันว่าได้แน่นอนนะครับ อันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ว่าเรากดมันเผาเนี่ย ว่าเพิ่มเลือดเท่าไหร่ ดูนะครับ ตอนนี้เลือดลดแล้วนะครับ ดูนะครับ ตอนกดตอนยังไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ย โหขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่ที่ว่ารับประกันได้แน่นอน 100% นะครับ นี่ครับ ทำรอบเดียวได้แน่นอนครับ อันนี้ ครับผม ตอนนี้เรามาทดสอบกินมันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เพิ่มขึ้นอีก ประมาณ300ได้มั้งครับ ใช่ครับ ประมาณ300 300 ถึง 400นะครับ พอ เราทำไปเรื่อยๆจนได้กองไฟมานะครับ เห็นไหมครับ ได้กองไฟคู่กับมันเผา นี่ครับ ตัวนี้ จะเพิ่มเลือดเนี่ย 1,600% นะครับ เพื่อว่าเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับ เราก็ดู นะครับ ดูนะครับ กินมันเผาอ่ะ มี123นะครับ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ แค่สี่มันเผานี่เราก็เลือดเต็มได้แล้วนะครับ แบบเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวจริงๆครับ สามารถฟาร์มหาเงินได้อย่างดีเลยครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งครับ ตีแล้วตกคุกกี้ด้วยนะครับ คุกกี้ที่เพิ่มเลือดเพิ่มมานานนะครับ ผมจะไปตีให้ดูสักนิดหน่อยนะครับ สรุปจะได้ทั้งเลือดและทั้งมานาเลยนะครับ อันนี้เป็นพวกบอทนะครับ เราไม่ต้องเกรงใจเลยครับ บอททั้งนั้น ครับ มาเรามาลองตีดูกันครับว่ามัน drop ไหม ดูโดยการเก็บเกี่ยวครับ ปั๊มเลือดได้สบายครับ นะครับ ปั๊มของเราก็มาปั๊มหาเงินได้สบายครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวเต็มนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ drop แล้วนะครับ เห็นไหมมันสามารถปั๊ม เห็นไหมครับ ปั๊มเลือดทั้งปั๊ม mana ครับ ฟาร์มยาวๆครับ ตีไปก็ drop ไปนะครับ drop คุกกี้ด้วย โอ้โห อะไรจะสบายขนาดนี้ครับ ทั้งเดือนนะครับ เห็นไหมครับ drop อีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม drop อีกแล้วนะครับ เห็นไหม ดีไหมครับ เราก็ฟาร์มยาวๆครับ เห็นไหมครับ ปั๊มมันก็เลือดก็เด้งเยอะครับ ปั๊ม SP ก็ได้ครับ โอ้โห คุ้มมากครับกับกิจกรรมนี้ทั้งเดือนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปั๊มยาวๆนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะปั๊ม SP ได้เรื่อยๆนะครับ ยาวๆเลยครับ เห็นไหมครับ ส่วนเลือดก็ปั๊มมันแป๊บเดียวเต็มครับ นี่แหละครับ อันนี้มาแนะนำนะครับว่า quest กิจกรรมนี้ดีจริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มครับ แค่ถ้าเกิดเราไม่มีเวลามากเราก็แค่ตีไม้แดงกับจับหมู10ตัวนะครับ ส่งอย่างเงี้ย4ตัว4วันอ่ะ ผมได้มาครับ เพราะว่าผมว่าทำไม่ครบทุกอย่างครับ ใช้แบบง่ายๆครับ ตีไม้แดงอาหารก็ข้ามไปไม่ต้องทำก็ได้ครับ ถ้าเกิดอยากประหยัดนะครับ ทำอย่างเงี้ยประมาณ4วันนะครับ วนไปวนมานะครับ กิจกรรมเราก็จะได้มาเหมือนกันครับ ได้มาง่ายๆนะครับ แล้วก็ปั๊มทั้งเลือด ปั๊มทั้ง SP ได้อย่างดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กิจกรรมเก็บเกี่ยวนี่ผมว่าดีมากนะครับ กับคอสตูมแบบฟรีๆและดีๆขนาดนี้นะครับ ตลอดทั้งเดือนนะครับ แนะนำเพื่อนๆมาทำกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามทำคลิปเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนดูเป็นไกด์แนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม